สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง วันนี้มาพากับปลาหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้า พ้อกันในเสาร์ของวันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า วันนี้สาวป๊อบเดินเดียวอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง วันนี้มาผู้เดียวเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้บ่มีหมู่เอาวันนี้มาลุ้นมาชมน้องสาวป๊อบจ้าว่าสิได้สิหมานเฮ็ดหยังแหน่จ้าแต่ว่าพิกัดของเฮากะ ป่าบ้านหนองไหลเด้อจ้าพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิได้สิหมานบ่มื้อนี้ก็มาลุ้นมาชมน้ำสาวป๊อบจ้าว่าสิได้เฮ็ดจังแหน่จ้าไปกันเลยจ้า
เอาเลยจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดผึ้งเขาเด้อจ้ะ ดอกนี้เอาบ่ได้จ้ะในดอกหนึงจ้ะพี่น้อง ผึ้งขมิ้นจ้ะ เห็ดผึ้งหวาจ้ะพี่น้องเพ้ยดอก ดอกแบบงามเลยจ้ะ นี่จ้ะตุ้มหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดหมู่เดียวกันเด้อจ้ะเป็นออกยายจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงหวาจ้ะดอกหนึ่งจ้ะ เหลือกระเจ้าเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดละโงกขาวจ้ะ หวานอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง หวานจ้ะ ว่าจ้ะพี่น้องโอ้ยดอก บ่สังเกตนี่บ่เห็นเลยเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง ละโงกขาวจ้ะ มันนั่นไข่น้อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง สองไข่จ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ ไข่เห็ดละโงกขาวจ้ะ สองดอกจ้า หวาจ้ะ ดอกนี้งามจ้ะพี่น้อง เอ้ามันสิมันสีดำบ่ ไปเรื่อยเปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง รวมรุ่นเดินทางสาวปอบจะว่าสิมันหน่อยมันหลายจ้ะมื้อนี้ เอามามันสีดำเถอะเนาะ เอามันไปก่อนนะจ้ะพี่น้องแกงแสบเพื่อกันจะเฮ็ดเพิงหวาจ้ะเพิงหวาเพิงแต่จ้ะพี่น้อง เพิงเหลืองจ้ะเพิงนิดหน่อยเลยจ้ะพี่น้องฝนตกแห้งเมื่อคืนจ้ะพี่น้องแนมบ่ค่อยเห็นจ้ะ เพิงเขาจ้ะ เพิ่งเขาดอกนึงจ้ะ อืม เขาอีกดอกนึงจ้ะ ผึ้งเหลืองจ้ะพี่น้อง หนึ่งดอกจ้า อ้าววันนี้นำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องไข่เห็ดละโงกขาวจ้ะ ละโงกจ้ะพี่น้อง มันเงียบแน่เด้อจ้ะบ่มีหมู่ <laughs> เห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง คนย่างกายจ้ะข้างทางเลยจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดข้างทางจ้ะพี่น้องบ่กล้าเขากะบ่กล้าเขาในจ้ะมาผู้เดียว ใครนี่จ้ะ มาผู้เดียวกับมันคือเก่าจ้า ว่ามันใครปิดบ้านพี่น้อง เห็ดละโงกขาว ออกเดือนกันยาจ้ะพี่น้อง ปกติมันจะออกเดือนสิงหาจ้ะสิงหาบ่มีเห็ดละโงกจ้ะจ้ะ
กำ
เพิ่งเขาจ้ะพี่น้อง คือบ่พอเป็นหมูยดอกหน่อยเพิ่น โอ้ดอกหน่อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะเห็ดละโงก พอแต่ละดอกเด้อจ้ะเห็ดละโงกแต่ว่ากะมันไปเหลืออยู่จ้ะ เป็นเห็ดละโงกขาวจ้ะพี่น้องลุ้นนำสาวปอบไปต่อจ้ะพี่น้อง หาเห็ดข้างทางเด้อจ้ะขาวจ้ะ เห็ดผึ้งข้าวจ้ะพี่น้อง จ้ะ ขมิ้นจ้ะ เห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง ในอุ้มใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งเขาจ้ะ เห็ดผึ้งเขาก็จะเป็นล่าแล้วจ้ะพี่น้องเห็ดละโงกจ้ะ เฮ้ยขา เหลือกลางคืนเด้อจ้ะพี่น้อง ผึ้งดอกนึงจ้ะ ผึ้งเขาเด้อจ้ะนี่ แม่นบ่นี่ ดอกเดียวจ้ะพี่น้องโอ้มาดอกหน่อยจ้ะน้องดอก
ขาว
เหลือกินกือกินเด้อจ้ะ
ผึ้งหวานจ้ะ
พอไปเรื่อยอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง โอ้นแม่นเบิดเลยจ้ะ ตูมหนึ่งอยู่ไกลๆพุ่นน่ะจ้ะพี่น้องสองตูม พุ่น โอ้ย มาแล้วจ้ะพี่น้องมาแล้วสองตูมจ้ะ เหลือบ่หอยกินเด้อจ้ะพี่น้อง ตูมนึง เฮ้ย จ้ะนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ใหญ่สปอบสิถมไว้ซะก่อนจ้ะ ตูมนึงจ้ะ เป็นเห็ดละโงกขาวจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้หมูใหญ่เติบเด้อจ้ะ โอ้เห็นได้ดอกเลยจ้ะพี่น้องพี่ หันมาจ้ะ มองเดียวกันจ้ะ แบบสวยเลยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย พี่น้อง แม่เห็นยังบ่ ปาด ละโงกเหลืองจ้ะพี่น้องละโงกเหลืองจ้ะโอ้ ว้ายปุ่นทั้งปุ่นก็มีจ้ะพี่น้องแต่ว่าแผ่นกล่องบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพอเป็นหมูใหญ่ๆเนี่ยเนาะ เอ้ยมาผู้เดียวกับมันคือเก่าจ้ะพี่น้อง พี่ ยังบ่เบิดเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกนี้จ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง เพื่อพอมองเพิ่นอีกจ้ะ อีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นเงาขาวจ้ะ พี่ ว้ายเห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง พี่ ฮึ พี่ เห็ดละโงกอะอุ้ยพุ่นอีกจ้ะ โอ้ยเป็นหมูเลยจ้ะพี่น้อง พุ่นอีกจ้ะพี่น้อง วันไข่เป็ด จ้ะพี่น้อง โอ้ แม่นเบิดจ้ะพี่น้องพูด เห็ดละโงกขาวจ้ะ ลุยจ้ะพี่น้องลุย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  ได้เด้อจ้ะ แต่แขกก็หลายคือกัน นี่จ้ะอืม แม่มา เหลืองเหลือง เหลืองเหลืองจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ ผู้ยอีพ่ออีแม่เฮ็ดละโงก เหลืองใหญ่จ้ะพี่น้อง โอ้โห ตัวเพิ่นออกยายจ้ะพี่น้อง ละโงกเหลืองจ้ะ ไข่จ้ะ ตัวนี้จะเป็นไข่เห็ดละโงกขาวเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นออกน้ำกันเขาจ้ะ หวานจ้ะ เป็นน้ำกันไปเงี้ยวๆจ้ะพี่น้องหมานไปเหลืออยู่จ้ะ มันนี้กระมานเห็ดละโงกเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นออกกี่ยายจ้ะเป็นหมูเดียวกันแต่ว่าเพิ่นออกยายจ้ะพี่น้อง พอเห็ดละโงกสองหมูจ้ะ เขาจ้ะโอ้บักหอย พี่อีกดอกหนึงจ้ะพี่น้อง ก็พอเห็ดกอจ้ะพี่น้อง กอหน่อยจ้ะ เปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง คอยหลุนน้ำสาวป๊อบด้วยสิได้สิมันบ่มื้อนี้ มาหอดปลาเลยจ้ะพี่น้องไม้ที่สองกับปลาบัญชีทวนจ้ะพี่น้อง ไปหลุนไปชมน้ำสาวป๊อบจ้ะว่า ไม้นี่สิมันบ่จ้ะ สิมันเห็ดหนึ่งแน่จ้ะพี่น้อง ไปกันเลยจ้าชวนเป็น
ปลาสีชวน
เห็ดเผิงช็อกโกแลตหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ เขาจ้ะ ห่างเลยเด้อจ้ะพี่น้องโอ้เห็ดเผิงช็อกโกแลตจ้ะพี่น้อง ดอกดำๆจ้ะนี่จ้ะพี่น้องอืม เอาตื่นอู้สองจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะโอ้ยออกไม่เงาเตย เห็ดละโงกดอกนึงจ้า อุ้ยงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ช็อกโกแลตจ้ะ ดอกนึงจ้ะ เขาดอกนึงจ้ะพี่น้อง อืมเพิ่นหนักดอกเพิ่น เพิ่งเขาก็เริ่มบานแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ ดอกนึงจ้ะ เห็ดเผิงก็เริ่มห่างเริ่มว่ายแล้วจ้ะพี่น้องออกหลายมือแล้วจ้ะดอกนึงจ้ะ หลังจากมาไม้ปลาบันซีท่วนจ้ะพี่น้อง บ่มันปานใดจ้ะเห็ดก็เริ่มห่างเริ่ม ว่ายแล้วจ้ะพี่น้อง เอาไปเบิ่งยอดแต่ยอดมันอยู่รถพุ่นแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นเหลืองๆจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดละโงกเหลืองจ้ะ สามดอกจ้ะพี่น้อง กลับบ้านยังมาหมานนี่เด้อจ้ะ เป็นเห็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง งามๆจ้ะขาวจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ ก็ตั้งหน่อยจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ บางช็อตบางตอนกับบ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะพี่น้อง ตรงนั้นจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยังกลับมาหารถกับพอเฮ็ดไปเรื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดบานแล้วจ้ะบานกับบานแข็งบานงามอยู่จ้ะพี่น้อง สิแนมเห็นยากจ้ะดอกเพิ่น ดอกนึงจ้ะนี่ดอก บ่สังเกตถึงบ่เห็นเลยเด้อจ้ะพี่น้องมีหอนเพชรผงเขา เขาตุ้มหนึ่ง ดอกนึงจ้ะ เขาจ้ะ ดอกนึงจ้ะ พี่น้อง สีดำ ดอกนึงจ้ะ บางช็อตบางตอนกับบริไทยเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปวันที่สิบสองกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวปอบกสิเดพาพี่พาน้องกลับบ้านเด้อจ้ะพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะ มึงยอดได้ยอดมันมื้อนี้เข้าสองหมายเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่จ้ะ หมายแรกก็เข้าป่าน้องไหลจ้ะหมายที่สองป่าบัญชีทวนจ้ะอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปวันที่สิบสองกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวปอบกับสิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ยอดได้ยอดมันมื้อนี้ก็ถือว่าอลังการคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดเผิงเริ่มไหวแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มันเฮ็ดละโงกเฮ็ดเผิงรวมแล้วจ้ะพี่น้อง หลักๆก็สิเป็นเฮ็ดละโงกก็เฮ็ดเผิงแล้วจ้ะ เอามื้ออื่นก็ค่อยรอลุ้นนำสาวปอบจ้ะว่าสาวปอบสิพาไปป่าใดไม้ใดแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้า